สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่ง วันนี้ครูพิตักมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย กลางวันกลางคืนมาให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมกัน วันนี้มีกิจกรรมย่อยก็คือ ความหมายของกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ ค่ะ การเกิดกลางวันกลางคืนเกิดจากดวงอาทิตย์นะคะ หมุนรอบตัวเอง และหมุนรอบโลกทำให้เกิดกลางวันกลางคืนขึ้น หมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนั่นเอง ด้านที่รับแสงก็จะเป็นกลางวัน และด้านที่ไม่ได้รับแสงก็จะเป็นกลางคืนนั่นเองค่ะ โลกนะคะหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ค่ะ เด็กๆรู้ความหมายของกลางวันกลางคืนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กรู้แล้ว เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าฝั่งที่ได้รับแสงจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน และกลางคืนมีแสงสว่างหรือไม่ อย่าลืมตอบกลับและถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย